เดือนนี้บริษัทของเราทำกำไรได้เยอะมาก ฉันเลยให้โบนัสคนละ 4,000 บาทนะคะ
ก็พวกมันสองคนอะไม่สมควรได้จริงๆนี่คะ พวกการศึกษาน้อย ตำแหน่งงานก็ต่ำ โบนัสอะพวกมันไม่มีสิทธิ์ได้ด้วยซ้ำ พี่ยาม พี่แม่บ้าน
ครับ
คะ คุณนุ้ยมีอะไรให้พวกเราช่วยหรือเปล่าคะ
ไม่มีหรอกจ้ะ ฉันแค่เอาโบนัสมาให้น่ะ นี่เป็นโบนัสของเดือนนี้นะคะ ท่านประธานเขาฝากมาให้ นี่ของพี่ยามค่ะ
ขอบคุณครับ
ส่วนนี่ของพี่แม่บ้านค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ถ้างั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
ครับ
ค่ะ
ท่านประธาน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณนุ้ย คุณแจกโบนัสครบตามที่ฉันสั่งแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วค่ะท่านประธาน
ดีมากค่ะ เดือนนี้บริษัทของเราทำกำไรได้เยอะมาก ฉันเลยให้โบนัสคนละ 4,000 บาทนะคะ
แต่พวกเราได้คนละ
ทุกคนได้โบนัสครบหมดแล้วค่ะท่านประธาน เดี๋ยวเรารีบเข้าไปในออฟฟิศดีกว่านะคะ ยังมีงานที่จะต้องเคลียร์อีกเยอะเลยค่ะ
ค่ะ งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ ไปเถอะค่ะ คุณนุ้ย
ที่ฉันเรียกพวกแกสองคนมาเนี่ย ก็น่าจะรู้นะว่าเรื่องอะไร พวกแกสองคนห้ามเอาเรื่องโบนัสไปบอกใครเด็ดขาด ไม่งั้นพวกแกสองคนได้ตกงานแน่
นี่ นอกจากคุณนุ้ยจะโกงเงินโบนัสพวกเราแล้ว คุณนุ้ยยังจะขู่พวกเราอีกเหรอคะ
แบบนี้มันไม่ยุติธรรมเลยนะครับ
ไม่ยุติธรรมตรงไหน ฉันแบ่งโบนัสให้พวกแกคนละ 2,000 มันก็ดีแค่ไหนแล้ว วันๆพวกแกสองคนทำอะไรบ้าง นอกจากเก็บขยะ ทำความสะอาด แล้วก็โบกรถให้บริษัทไปวันๆเนี่ย
แต่ที่คุณนุ้ยพูดมามันก็ไม่ถูกนะครับ พวกเราสองคนตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเอง
ใช่ค่ะ
นี่ พวกแกสองคนรู้อะไรไหม ตำแหน่งเลขาบริษัทเนี่ยมันต้องมีวุฒิการศึกษาที่สูง ถึงจะสามารถมาทำตำแหน่งนี้ได้ไง อย่างพวกแกสองคนเนี่ย เรียนก็ไม่จบ ใครๆเขาก็ทำงานตำแหน่งนี้ได้ จริงๆเนี่ยพวกแกสองคนไม่สมควรได้รับโบนัสด้วยซ้ำ
แต่นี่คุณนุ้ยว่าพวกเราสองคนแรงเกินไปแล้วนะครับ
ก็ฉันพูดความจริงทำไม รับไม่ได้เหรอ พวกแกสองคนหัดเจียมตัวซะบ้างนะ พอละ ฉันไม่อยากพูดกับพวกการศึกษาน้อย ถ้าพวกแกสองคนไม่อยากตกงานก็ช่วยหุบปากด้วย
นี่
เชิญ
ไปกันเถอะพี่ก๊อฟ ไป
อีฟ จะลากพี่ออกมาทำไมเนี่ย
เฮ้ย พี่ไม่ได้ยินที่คุณนุ้ยพูดหรือไง ถ้าเกิดว่าเราเถียงมีหวังพวกเราสองคนโดนไล่ออกแน่ๆ
งั้น เราเอาเรื่องนี้ไปบอกท่านประธานดีไหม ว่าคุณนุ้ยโกงเงินโบนัสของพวกเราไป
แล้ว ท่านประธานจะเชื่อพวกเราเหรอพี่ก๊อฟ ฉันลองมาคิดดูแล้ว มันก็อาจจะจริงอย่างที่คุณนุ้ยพูดก็ได้นะ พวกเราเรียนจบแค่ม.3 ไม่ได้มีความรู้เหมือนคนอื่นเขา บางทีตำแหน่งที่พวกเราอยู่ อาจจะไม่มีใคร มาเห็นคุณค่าพวกเราก็ได้นะ แล้วเราเอาเรื่องนี้ไปบอกท่านประธานเขาก็คง ไม่เชื่อพวกเราหรอก
นี่พวกแกสองคนทำอะไรบนโต๊ะทำงานฉัน อย่าบอกนะว่าพวกแกสองคนจะขโมยของบนโต๊ะทำงานฉันอะ
พวกเราไม่ได้ขโมยของบนโต๊ะของคุณหรอกครับ
ใช่ค่ะ พวกเราสองคนกำลังจะย้ายของของคุณออกไปต่างหาก
ย้ายของ ย้ายไปไหน
ย้ายของของคุณออกไปให้หมดไง
นี่มันเรื่องอะไรกันคะท่านประธาน
คุณเองก็น่าจะรู้นะว่าฉันหมายถึงเรื่องอะไร ฉันรู้ความจริงทั้งหมดแล้วนะ เรื่องที่คุณโกงโบนัสของพนักงานทุกคน
เขาคง ไม่เชื่อเราหรอกพี่
เมื่อกี้พวกคุณสองคนบอกว่า คุณนุ้ยโกงโบนัสของพนักงานงั้นเหรอ
ท่านประธาน
ท่านประธาน
พวกคุณบอกความจริงฉันมาให้หมด ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าเลขาของฉันคนที่ฉันไว้ใจมากจะไปเอาเปรียบคนอื่นแบบนี้
ท่านประธานคะ ฟังฉันอธิบายก่อนนะคะ ฉันไม่ได้เอาโบนัสไปจริงๆนะคะ พวกมันสองคนอะใส่ร้ายฉันค่ะ
คุณเลิกโกหกได้แล้ว เรื่องมาถึงขนาดนี้ คุณยังไม่ยอมรับความจริงอีกเหรอ คุณทำแบบนี้ คุณไม่รู้เหรอว่ามันน่าอายขนาดไหน คุณโกงได้แม้แต่เงินโบนัสของยามแล้วก็แม่บ้าน
ก็พวกมันสองคนอะไม่สมควรได้จริงๆนี่คะ พวกการศึกษาน้อย ตำแหน่งงานก็ต่ำ โบนัสอะพวกมันไม่มีสิทธิ์ได้ด้วยซ้ำ
มีสิ ก็สิทธิ์ของการเป็นพนักงานที่ดีไง
พนักงานที่ดีเหรอคะ ท่านประธานคะ ฉันเป็นถึงเลขา ทำงานเอกสารประสานงานกับลูกค้า แถมยังสรุปงานอีก พวกมันสองคนแค่ทำความสะอาด โบกรถเข้าออกให้บริษัท ท่านประธานไม่เห็นต้องไปให้ค่าพวกมันเลยนี่คะ
ใช่ คุณเป็นเลขา ดูแลข้อมูลขององค์กร แต่คุณรู้ไหม พวกเขาก็ทำงานหนักไม่แพ้คุณ
หนักยังไงคะ
ถ้าไม่มีแม่บ้าน ใครล่ะจะดูแลความสะอาด ล้างห้องน้ำ ดูแลความเรียบร้อยของบริษัท และถ้าไม่มียาม ใครล่ะ จะดูแลความปลอดภัยให้กับบริษัท พวกเขาเข้างานตั้งแต่เช้า เลิกงานช้ากว่าคนอื่น คุณอย่าเอาตำแหน่งแล้วก็หน้าที่มาเป็นตัวตัดสินว่าใครดีกว่าใคร
ถึงพวกเราจากการศึกษาน้อย เรียนไม่จบ แต่พวกเราก็ไม่เคยเอาเปรียบใครนะครับ
เรื่องตำแหน่งหน้าที่ ถึงแม้พวกเราสองคนจะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งใหญ่โต แต่พวกเราสองคนก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเหมือนกันนะคะ
ความผิดของคุณครั้งนี้ เป็นความผิดที่ร้ายแรงต่อบริษัท ฉันจึงจำเป็นต้องให้คุณพ้นสภาพของการเป็นเลขา
ไม่นะคะท่านประธาน ไม่เอาแบบนี้นะคะ
เก็บข้าวของของคุณให้หมด แล้วออกไปซะ ทุกคนคะ กลับไปทำหน้าที่ของตัวเองเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ท่านประธานคะ ฟังฉันอธิบายก่อนนะคะ ท่านประธานคะ
เฮียจำฉันได้ไหมคะ เฮียนี่ใจดีจริงๆเลยนะคะ งั้นพวกเราไม่เกรงใจแล้วนะคะ แก วันนี้กินให้เต็มที่เลยนะ เฮียจำฉันได้ไหมคะ เฮียคะ คือว่า ฉันเพิ่งเข้ามาทำงานในเมือง กระเป๋าตังค์แล้วก็ โทรศัพท์โดนขโมยไปหมดเลย ฉันขอกินข้าวผัดสักชามได้ไหมคะ หรือว่า อาหารเหลือๆฉันก็กินได้นะคะ
อ่ะ ไปนั่งก่อนไป
ขอบคุณนะคะเฮีย ขอบคุณนะคะ
นี่จ้ะข้าวผัด กินให้เต็มที่เลยนะ มื้อเนี้ยเฮียเลี้ยง
ขอบคุณนะคะเฮีย ขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่อยๆกินนะ นี่ รับไว้นะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะเฮีย ฉันรับมันไม่ได้หรอกค่ะ
เอาเถอะนะ รับไว้เถอะ น้องเพิ่งมาทำงานในเมือง เพื่อนก็ไม่มี ดูถ้า ยังหางานไม่ได้ด้วย คนเราเนี่ย ก็มีช่วงเวลาที่ลำบากบ้าง รับไปเถอะ เฮียเต็มใจช่วย
ขอบคุณนะคะเฮีย ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เฮียเป็นคนใจดีมากๆเลยนะคะ ตอนนี้อ่ะ ฉันมีงานทำเป็นหลักเป็นแหล่งแล้วนะ ทำงานบริษัทข้างหน้านี้เองค่ะ
อ๋อ
วันนี้ฉันผ่านมาพอดี อยากกินอาหารฝีมือของเฮียค่ะ วันนี้เฮียเลี้ยงเหมือนเดิมนะ
ได้สิจ๊ะ ถ้างั้นเนี่ยเข้าไปนั่งข้างในก่อนนะ
ค่ะ ไป
น้องนี่ก็เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันเนาะ แล้ววันนี้อยากกินอะไรจ๊ะ
มีเมนูเด็ดๆแนะนำไหมคะ
มีสิ ร้านของเฮียเนี่ยมีทั้งขา
ฉันแนะนำเองค่ะ ร้านของเราเนี่ยมีเมนูสำหรับ2คนคนละ500 บาท สนใจไหมคะ
น้องอัน นี่อันพูดเรื่องอะไรเนี่ย เขาสองคนเป็นลูกค้าของพี่นะ พี่บอกแล้วไงว่าพี่จะเลี้ยงเขา ตามสบายเลยนะจ๊ะ
เฮียนี่ใจดีจริงๆเลยนะคะ งั้นพวกเราไม่เกรงใจแล้วนะคะ แก วันนี้กินให้เต็มที่เลยนะ
ได้เลย งั้นเอาเมนูที่แพงที่สุดของทางร้านให้พวกเราสองคนหน่อยนะคะ
ได้จ้ะ งั้นรบกวนรอสักครู่นะจ๊ะ
ค่ะ
ได้ค่ะ
มาแล้วจ้า จ้ะ
โห น่าทานมากเลยค่ะ
เชิญตามสบายเลยนะ กินให้เต็มที่เลย
เฮียคะ ร้านเฮียยังมีอะไรอร่อยๆอีกไหมคะ เอามาเสิร์ฟอีกเยอะๆเลยนะคะ
ได้ครับ ถ้างั้นเนี่ยรบกวนรอสักครู่นะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
กินเถอะแก อาหารร้านเนี้ยอร่อยมาก กินเยอะๆเลยนะ
แก อันนี้น่ากินมากเลย อืม อร่อย วันหลังพามากินอีกนะ
โอเค มากินของฟรี
ชอบ ของฟรีมันดีแบบนี้นี่เอง
ใช่
แกมาชิมเอ๊ะตัวไหนมีปลาร้าบ้างวะ
อืม อันนี้ก็อร่อย
พี่ สองคนนั้นสั่งเยอะขนาดนั้น มันจะกินหมดเหรอ
อืม ต้องลองต้องลอง
เด็ดบอกเลยอันนี้เด็ด
อืม อันนี้ก็อร่อย
ดีไหม
พอเถอะอัน พี่ขอร้อง หยุดพูดมากสักที เขาสองคนเป็นลูกค้าของพี่ ถ้าเขาได้ยินขึ้นมาเนี่ยเขาจะคิดยังไง
แต่
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับ โทรจากทางโรงพยาบาลนะครับ วันนี้ถึงกำหนดชำระค่ารักษาพยาบาลแล้วนะครับ
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมขอเวลาอีกสักวันสองวันได้ไหมครับ ผมมั่นใจว่าผมจะหามาจ่ายได้แน่นอนครับ
ถ้าอีก2 วัน คุณยังไม่เข้ามาชำระค่ารักษาพยาบาล ทางโรงพยาบาลมีความจำเป็น ที่จะต้องระงับการรักษาและให้ยาคุณแม่คุณนะครับ
เฮียคะ
ครับ
อิ่มมากเลยค่ะเฮีย อาหารร้านเฮียอร่อยมากเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ขอบคุณเฮียมากๆเลยนะคะ
ไม่เป็นไรจ้ะ ไว้ครั้งหน้าแวะมาใหม่นะ
ได้เลยค่ะเฮีย ขอบคุณนะคะ ไปแก
ไว้มากันใหม่นะ
ได้เลยค่ะ
พี่หลง นี่พี่บ้าไปแล้วเหรอ เงินค่ารักษาของแม่เรายังหาไม่ครบเลย พี่จะมาทำเป็นคนดีอีกทำไมเนี่ย ฉันไม่เข้าใจพี่จริงๆ
เอานาอัน เขาก็มากินแค่ไม่กี่ครั้งเอง และอีกอย่างเดี๋ยวเราก็หาทางออกเองได้ พี่ว่าเรามาช่วยกันเก็บจานก่อนดีกว่า สวัสดีครับต้อง
พวกมึงค้างจ่ายค่าเช่าร้านมา3 เดือนแล้ว กูจะมาเตือนพวกมึงครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย ถ้าวันนี้ยังไม่จ่าย ก็เก็บข้าวของของพวกมึงออกไป
พี่ครับ ผมขอร้องเถอะนะครับ ผมขอเวลาอีกสักวันสองวันได้ไหมครับ ผมสัญญาผมจะหามาจ่ายให้ได้แน่นอนครับ
เออ กูจะให้โอกาสพวกมึงพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วกัน แล้วไอ้หาว่ากูไม่เตือน เข้าใจไหม
ครับ
พี่ เราจะทำยังไงกันเนี่ย
อันใจเย็นก่อนนะ เราต้องหาทางออกให้ได้
พี่หลง ถึงกำหนดชำระค่ารักษาพยาบาลของแม่แล้วนะพี่
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับ โทรมาจากทางโรงพยาบาลนะครับ วันนี้ถึงกำหนดที่คุณต้องมาชำระค่ารักษาพยาบาลของคุณแม่คุณแล้วนะครับ
ครับ
พี่ เงินค่ารักษาพยาบาลของแม่ เรายังมีไม่พอเลย ไหนจะค่าเช่าร้านอีก ถ้าเกิดว่าเราไม่มีเงินไปจ่ายให้เขา เขาก็จะมายึดร้านของเรา แล้วเราจะเหลืออะไรอะพี่ ทำยังไงดีพี่ เราจะทำยังไงกันดีอะ
พี่ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ต้องทำอะไรแล้ว แต่ว่า น้องอันใจเย็นก่อนนะ เราต้องผ่านมันไปให้ได้ พี่ว่าตอนเนี้ย เราไปเยี่ยมแม่ที่โรงพยาบาลกันก่อนดีกว่า คุณหมอครับ นี่เป็นเงินที่พวกผมสองคนหามาได้ ทั้งเนื้อทั้งตัวของพวกผมสองคนก็มีอยู่แค่นี้แหละครับ คุณหมอต้องช่วยแม่ผมนะครับ
นะคะคุณหมอ แล้วเงินส่วนที่เหลือพวกหนูจะหามาให้แน่นอนค่ะ นะคะคุณหมอ
พวกคุณจะจ่ายกันทำไมครับ ค่ารักษาพยาบาลของแม่พวกคุณ เมื่อวานมีคนมาจ่ายให้แล้วครับ แล้วเขาก็ฝากซองนี้ไว้ให้พวกคุณด้วยครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณเฮียที่เคยช่วยฉันในวันนั้นนะคะ ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ ฉันไม่เคยลืมบุญคุณนี้เลย เฮียเป็นคนจิตใจดี ถ้าไม่มีเฮียช่วยฉันในวันนั้น ฉันก็คงไม่มีวันนี้ ส่วนเรื่องแม่ของเฮีย เฮียไม่ต้องเป็นห่วง ฉันจัดการให้หมดแล้ว และค่าเช่าร้านของเฮีย ฉันได้คุยกับเจ้าของตึก และชำระล่วงหน้าให้เฮีย1 ปี ในบัตรนี้มีเงินอยู่300,000เฮียเก็บเอาไว้ตั้งตัวนะคะ